มาวัดขนาดคอกคลอดครับผม เพื่อสมาชิกเพิ่นสอบถามมาเนาะ ก็สิวัดให้เบิ่งเลย ความยาวทั้งหมดนะครับ ความกว้าง ความกว้าง เดี๋ยวนะ ความกว้างทั้งหมด 160 170 ครับ กว้าง 170 อ้าว ความยาว ให้คุณยายจับทั้งคุณ 210 170 คูณ 210
หม่องนี้เด้ หม่องแม่มันอยู่
มาเบิ่งขนาดตรงซ่องยืนของแม่นะครับ 60 เซนครับ ซ่องยืนของแม่ 60 เซน ความสูงเนี่ยสูงหลายปานใดนะครับ เบิ่ง ถึงหลังนะครับ 90 เซนครับ 60 คูณ 90
หม่องความสูงความต่ำของพื้นนี่ แล้วแต่สิอยากนั่นเอา
อันนี้แล้วแต่พื้นที่เด้อครับ อันความสูงจากพื้นขึ้นมานี่ ของคุณยายนี่ 20 เซนนะครับ 20 เซน
เฮ็ดสูงหลายหมูก็ขึ้นยาก
<laughs> แม่นอยู่ แต่ก็เห็นห่าลางคนเขาเจ้าเอารถยู้เนาะแม่ มาต่อดากปั๊บ รถเนาะ บ้า สำบายดีวะ อันนี้ไล่ขึ้นครับ บ่ได้เอารถมาใส่นะครับ
ของเฮามันแคบทางหลัง
บัดทีนี้
เลี้ยวรถบ่ได้
พื้นที่ของลูกเขานะครับ ก็สิเหลืออยู่ฝั่งละ 60 นะครับ ฝั่งนี้สิแคบกว่า ฝั่งนี้ 45 นะครับ
ว่าเนี่ยที่มันน้อยก็เลยเฮ็ดจังซี่ให้มันได้หลาย
เฮ็ดให้ได้ส่ำอันพื้นที่นั่นล่ะ บ่ได้ว่าเป็นขนาดที่ถูกต้องเด้ บ่เกี่ยวกันกับว่าถูกต้อง เอาที่เหมาะสมกับพื้นที่ของเจ้าของที่มีนั่นแหละครับ ห่าลางคนนะครับ เขาเจ้าก็เฮ็ดกว้างกว่านี้ก็ดีเด้ เห็นหลายคนคอกเขาเจ้ากว้าง เขาเจ้าบ่มีคอกอนุบาล
เอาแม่มันลงติ
เอาแม่ลงนะครับ แล้วก็อนุบาลลูกไว้เทิงคอกนี่ จังซั่นก็สำบายคือกันนะครับ อยู่นี่ใช้วิธีการเอาลูกออกไปไว้คอกอนุบาลอีกเทื่อนึงนะครับผม แล้วค่อยบำรุงแม่เขาจักหน่อย แล้วค่อยเอาลง อยู่นี่สิต่อนะครับ ต่อระบบน้ำนะครับ ระบบก๊อกไว้ให้แม่ไว้ให้ลูกตลอดนะครับ เป็นท่อประปาบ้านเฮานี่แหละ บ้านๆ นี่แหละครับ ต่ออันนี้ของแม่นะครับ อันนี้ของแม่ แล้วก็ต่อมาเป็นของลูกนะครับ รางอาหารอยู่นี่สิใช้แบบเป็นรางเต็มนะครับ แต่ก็น้อยลงกว่าเก่าอยู่ ตะกี้อันใหญ่ว่ามันใหญ่กว่านี้พุ้นละ นี่ครับ อันนี้คือช่องอาหารนะครับ เทใส่ เวลาเขาเดอเขาสิเดอบ่ถืกอันหัวห้ำนะครับ ก็ซอยได้พอสมควรอยู่นะครับ บ่เหี่ยบ่อันนั้นปานใด คันเป็นรางแบบครึ่งใบนะสิมีปัญหา แต่ว่าต้องสั่งเอาเนาะแม่เนาะ แม่นบ่อันนี้ บ่ค่อยมีวางขายครับ คันอยากได้นี่ต้องสั่งนะครับ ต้องสั่งอัน ให้เขาเจ้าเอามาให้นั่นแหละครับ เขาเจ้าบ่ค่อยขายแบบเต็มใบแล้วนะครับ พื้นครับผม พื้นสแลก พื้นเหล็ก เป็นของลูกเขา ของแม่เขาเนี่ยเป็นพื้นปูนนะครับ พื้นปูน เพิ่นมีแบบขายก็มาหล่อเอา ก็สำหรับคนที่ใช้พลาสติกผมก็ว่าดีอยู่ดอก แต่ว่าหาลางเทื่อก็แตกง่ายคือว่าล่ะ อยู่นี่เพิ่นสะดวกสบายครับ แต่ก็สิหนักแน่นะครับ ในการประกอบ ประมาณนี้แหละครับ นี่คือคอกคลอด